สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนเพจประมาณว่าทุกท่านครับ มีคำถามถามมาเยอะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายจราจรใหม่เนี่ย บอกว่าถ้าเราขับรถแล้วไม่ได้ทำผิดกฎจราจร และปรากฏว่าตำรวจเนี่ยออกใบสั่ง แล้วเรียกเก็บใบขับขี่ลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ไปจ่ายค่าปรับ เขาก็ต้องฟ้องคดีถูกไหมครับปัญหาว่าในระหว่างที่เราสู้คดีอยู่ เราไม่มีใบขับขี่ พอไม่มีใบขับขี่ขับไปก็ต้องถูกจับเพราะไม่พกใบขับขี่
แล้วถามว่ายึดรถทำไมเพราะคุณไม่มีใบอนุญาตขับรถ
หนูบอกว่าหนูมีให้พี่เขียนใบสั่ง
มี มีอยู่ที่ไหนครับ
เอาใบสั่ง ใช้แทนใบขับขี่ใบสั่งมันก็ใช้แทนใบขับขี่ได้แค่เจ็ดวัน เกินเจ็ดวันมันก็ใช้แทนใบขับขี่ไม่ได้ เรามาวิเคราะห์ข้อกฎหมายเลยดีกว่าครับ ว่า ตามกฎหมายจราจรเนี่ยตำรวจจราจรสามารถเรียกเก็บใบขับขี่ได้พอเห็นว่าเราทำผิดกฎจราจร ออกใบสั่ง เรียกเก็บใบขับขี่ไป พอเราไปจ่ายค่าปรับเขาก็คืนใบขับขี่เราใช่ไหมครับ ปัญหาต่อไปคือว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎจราจร แต่จราจรเนี่ย เราออกใบสั่งเราอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเช่น เราวิ่งมาแล้วเราแซง พอแซงรถปั๊บเนี่ยก็โดนเรียก เรียกตรวจพอตรวจใบขับขี่เอาใบขับขี่ให้ จราจรบอกคุณวิ่งทางขวาเฮ้ยผมไม่ได้วิ่งทางขวาผมกำลังแซงขวา ผมแซงขวาแล้วผมก็เข้ามาผมไม่ได้วิ่งขวา ก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันบอกไม่รู้แหละ คุณคุณวิ่งทางขวา ผมจะออกไปสั่งคุณว่าแล้วจราจรก็ออกไปสั่ง ออกไปสั่งเสร็จก็เรียกเก็บใบขับขี่เราไปเพราะใบขับขี่อยู่ในมือจราจรอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก่อนจะครบเจ็ดวันเราก็ไปรายงานตัว สารวัตรครับผมมารายงานตัวตามใบสั่งครับ ผมไม่ได้ทำผิดกฎจราจรครับเพราะว่าผมวิ่งแซงขวา และปรากฏว่า ตำรวจจราจรเนี่ยออกใบสั่งหาว่าผมเนี่ยวิ่งเลนขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอสู้คดีครับ ปัญหาต่อไปว่าพอบอกผมขอสู้คดีเนี่ยใบขับขี่ครับ ใบขับขี่ต้องคืนผมนะครับ ไม่คืนผมแล้วผมจะขับไงออกไปผมก็ถูกจับ อ้าว ถ้าจะเรียกเก็บใบขับขี่ผม ออกใบแทนให้ผมใช้แทนใบขับขี่ในระหว่างที่ผมสู้คดีอยู่ เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วค่อยมาว่ากัน ถ้าไม่ออกใบแทน ละเว้นนะครับ หรือว่าไม่คืนใบขับขี่ผมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับลองดูนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันมีคนเขาขอสู้คดีแล้วแล้วตำรวจยึดใบขับขี่ไว้แล้วไม่ยอมคืนใบขับขี่ แล้วจะขับยังไงขับไปก็ต้องถูกจับเพราะไม่มีใบขับขี่ เอาแค่นี้แหละครับ ช่วยกันแพร่กระจายหน่อยครับคนใช้รถใช้ถนนจะได้รู้แล้วก็เจ้าพนักงานตำรวจจราจรนะครับ คุณจะต้อง พิจารณาการใช้ข้อกฎหมายให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่งั้น สังคมมันจะอยู่กันยากนะครับ โชคดีครับ
พบกับบูธ เอ็ม ดี Made ได้ในงาน Bangkok Health Fair สองพันสิบเจ็ด ณ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายนนี้